7 ผลไม้ช่วยเรื่องขับถ่าย หาทานง่าย แก้ท้องผูกได้อย่างอยู่หมัด เชื่อว่าคงมีใครหลายคนกำลังเจอปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายกันอยู่แน่ๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการท้องผูกที่หลายคนประสบปัญหากันอยู่บ่อยๆ วันนี้พยาบาลจุ๋มอยากจะมาแนะนำผลไม้ที่ช่วยในการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี แต่จะมีผลไม้อะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ ผลไม้ชนิดที่1นั่นก็คือมะละกอค่ะ ถ้าจะให้นึกถึงผลไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องการขับถ่าย ผลไม้ชื่อแรกที่นึกถึงคงหนีไม่พ้นมะละกออย่างแน่นอนนะคะ สาเหตุที่มะละกอเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการช่วยในการขับถ่าย เป็นเพราะว่าในมะละกอมีสารเพคตินอยู่มาก สารตัวนี้จะช่วยดูดน้ำในลำไส้แล้วพองขยายตัวมากกว่าเดิม ทำให้กากอาหารมีมากขึ้น กระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวและขับถ่ายได้ง่ายนั่นเอง และผลไม้ชนิดนี้นอกจากจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้ว มะละกอยังช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง และยังสามารถป้องกันการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้อีกด้วยค่ะ สำหรับผลไม้ชนิดที่2นั่นก็คือลูกพรุนค่ะ ลูกพรุนก็คือผลไม้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการช่วยการขับถ่ายไม่แพ้มะละกอเช่นกันนะคะ ลูกพรุนมีคุณสมบัติเป็นยาระบายชั้นดี ที่ช่วยกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัว เพื่อช่วยขจัดของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย นอกจากนี้ในลูกพรุนนั้นยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารปริมาณมาก รวมทั้งมีสารแคโรทีน สารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยชะลอความแก่ บำรุงสายตา บำรุงหัวใจ แถมช่วยให้ผิวพรรณมีสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่3นั่นก็คือสับปะรดค่ะ สับปะรดเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการช่วยย่อยได้เป็นอย่างดี ในเนื้อของสับปะรดอุดมไปด้วยเอนไซม์โปรมิเลน ที่ช่วยย่อยโปรตีนให้กลายเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ เอนไซม์ชนิดนี้สามารถย่อยอาหารได้ทั้งในสภาวะเป็นกรดและด่าง ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและกำจัดสิ่งตกค้างในลำไส้ไม่ให้มีสารพิษ สำหรับใครที่ชอบมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออยู่บ่อยๆ การกินสับปะรดจะช่วยยับยั้งอาการเหล่านั้นได้ค่ะ ผลไม้ชนิดที่4นั่นก็คือมะเฟืองค่ะ มะเฟืองเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงที่ให้แคลอรี่ต่ำ โดยไฟเบอร์ในมะเฟืองจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหาร ตั้งแต่กระเพาะอาหารไปจนถึงลำไส้ ช่วยให้ลำไส้บีบตัวได้ดีขึ้น ทั้งยังเพิ่มความชุ่มชื้นในลำไส้ และมีความสามารถในการช่วยลำเลียงกากอาหาร ไปยังลำไส้ใหญ่ได้ง่ายขึ้น ทำให้อุจจาระอ่อนนิ่ม ไม่แข็งและลดอาการท้องผูกได้อย่างดี ผลไม้ชนิดที่ 5 นั่นก็คือฝรั่งค่ะ มีใครเคยสังเกตบ้างไหมคะ เวลาที่เรารับประทานฝรั่ง เราจะรู้สึกถึงรสชาติฝาดๆ ที่เรารู้สึกแบบนั้นเป็นเพราะว่าในฝรั่งมีสารแทนนินผสมอยู่ ซึ่งคุณสมบัติของสารแทนนินนี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี รวมถึงช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย นอกจากจะเน้นการขับถ่ายแล้ว ฝรั่งยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยในการลดริ้วรอย รวมถึงช่วยชะลอวัยได้ด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 6 นั่นก็คือมะม่วงสุกค่ะ มะม่วงสุกคงเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ใครหลายๆคนต่างก็ชอบรับประทานกันอยู่แล้ว เพราะมีรสชาติหวาน อร่อย นอกจากความอร่อยของมะม่วงแล้ว มะม่วงสุกมีส่วนช่วยในการขับถ่าย มีฤทธิ์เป็นยาระบาย เพราะในมะม่วงนั้นมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายโปรตีน ทำให้ง่ายต่อการดูดซึมของร่างกาย และมะม่วงนั้นยังมีสารไฟเบอร์ที่ช่วยในการย่อยอาหาร รวมถึงมีสารเบต้าแคโรทีนที่มีคุณสมบัติในการสร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สำหรับใครที่ไม่อยากป่วยง่าย การรับประทานมะม่วงเป็นประจำนั้น จะทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับสารพิษ และแบคทีเรียต่างๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะ มาถึงผลไม้ชนิดที่ 7 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าสุกค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกเป็นผลไม้ที่หาซื้อได้ง่าย ราคาไม่แพง การรับประทานกล้วยน้ำว้าสุกและงอมนั้น จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา รวมทั้งเป็นยาระบาย แก้ท้องผูกได้เป็นอย่างดี กล้วยน้ำว้าที่สุกแล้วจะมีสารเพคติน ที่มีคุณสมบัติในการช่วยเพิ่มกากในลำไส้ เมื่อผนังลำไส้ถูกดัน ก็จะทำให้รู้สึกอยากขับถ่ายนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ในกล้วยยังมีเส้นใยอาหารที่ร่างกายไม่ย่อย เรียกว่าอินูลิน ซึ่งเป็นอาหารที่เหมาะกับจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ หรือโปรไบโอติก ซึ่งทำหน้าที่ปรับระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ สำหรับคนที่ท้องผูกอยู่บ่อยๆ การรับประทานกล้วยน้ำว้าสุกนั้นจะช่วยให้การขับถ่ายเป็นไปได้ด้วยดีเลยล่ะค่ะ และนี่คือ 7 ผลไม้สุดปังที่ช่วยในเรื่องการขับถ่ายที่ได้นำมาเสนอแก่ทุกๆท่านนะคะ หวังว่าผลไม้เหล่านี้จะช่วยให้ทุกท่านมีระบบขับถ่ายที่ดียิ่งขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ